I was born to love you.
现在在光车。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนที่ standby นะรอเชียร์หวังอี้ป๋อสำหรับการแข่งขัน GT Sprint Challenge 2024 ที่สนามจูไห่นะจูไห่ International Circuit ก็มีพี่น้องหลายๆคนนะคะบอกว่าดูลิงก์ไม่ได้ ก็แค่คลิกเข้าไปเท่านั้นเองนะพี่น้องมันก็จะเข้าไปที่เวยป๋อเลย จากนั้นพี่น้องก็จะเห็นการถ่ายทอดสดนะคะแบบนี้สำหรับตอนนี้ค่ะแวมก็ใช้ Bandicam นะคะเป็นโปรแกรมที่อัดหน้าจอสำหรับคนที่ดูผ่านทาง PC แวมก็อัดมาให้ดูนะคะว่ามันเป็นแบบนี้ ตอนนี้หวังอี้ป๋อนะคะมาที่สนามจูไห่แล้วนะคะ แล้วก็มาที่รถของหวังอี้ป๋อแล้วกำลังเตรียมที่จะลงสนามแล้วนะคะ พี่น้องอย่างที่เราเห็นอยู่ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่นะอูโนเรซิ่งค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะ ทีมงานของอีวิสุวันนี้ทุกคนนะสวมใส่เสื้อเบอร์ 85 หมดเลยหวังอี้ป๋อนะคะ เข้าไปในรถค่ะอย่างที่เห็นตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แวมก็ real time ดูถ่ายทอดสดไปด้วยนะคะ แล้วก็อัดคลิปไปด้วยจริงๆเนี่ยอัดเสร็จไปคลิปหนึ่งแล้ว แต่ก็มาอัดนะตอนที่หวังอี้ป๋อมาคืออยากจะให้มัน real time นั่นแหละสำหรับการอัปเดตข่าวหวังอี้ป๋อที่สนามจูไห่ในช่วงวันนี้ กับการแข่งขัน GT นะคะเป็นครั้งแรกของหวังอี้ป๋อเป็นสนามแรก แล้วก็เป็นการเดบิวต์ด้วยค่ะเปิดตัวครั้งแรก ตื่นเต้นนะคะหวังอี้ป๋ออยู่ในรถแล้วนะคะตอนนี้กำลังที่จะออกตัวแล้ว ทีมงาน Uno Racing นะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะ ทีมงานของทาง YH นะคะเราเอาใจช่วยหวังอี้ป๋อด้วยค่ะ ช่วยกันส่งกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบไม่ได้ไปดูที่สนามอย่างพวกเรา ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ จริงๆเนี่ยก็คือเราดูแบบนี้ว่ามันเห็นอะไรที่มันชัดมากกว่าที่ดูที่สนาม แต่ว่า feel แต่ว่าบรรยากาศมันก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละ อยู่ในสนามมันได้ feel มากกว่า เหมือนที่เราไปดูบอลนะคะ ดูในสนามก็เป็นอีก feel หนึ่งดูผ่านการถ่ายทอดสด แล้วก็มีนักพากย์พากย์ให้เนี่ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแฟนๆก็กระหน่ำส่งข้อความมันใหญ่เลยสองคนที่ดูออนไลน์อย่างที่เราเห็นอยู่ในช่วงเวลานี้ เป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วยนะโหไม่รู้จะใช้คำอะไรดีนะมันตื่นเต้นมากๆ ในช่วงเมื่อวานนี้ค่ะสำหรับการซ้อมหวังอี้ป๋อเนี่ยรอบแรกได้ที่1นะคะรอบที่2มาก็ได้ที่2 ในช่วงวันนี้ค่ะเป็นรอบคัดเลือกนะ qualifying เรามาส่งกำลังใจไปด้วยกันนะคะขอให้หวังอี้ป๋อเนี่ยทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ จากที่เราเคยดูหวังอี้ป๋อแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วที่จูไห่นะคะ นี่ก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่มันเพิ่มเลเวลของความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับการแข่งขันรถ GT มันเป็นสุดยอดของรถที่ทรงสมรรถนะที่อย่างที่สุดแล้ว หวังอี้ป๋อนะคะหมายเลข 85 สังกัดทาง Uno Racing Team แล้วขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคลิปไฮไลท์ในช่วงเมื่อวานนี้ค่ะจากด้านของ Uno เป็นบรรยากาศในช่วงเมื่อวานนี้นะคะหวังอี้ป๋อแล้วก็ทีมแข่งของ Uno Racing ค่ะ ตอนนี้หวังอี้ป๋อก็ขับรถออกไปในสนามแล้วนะคะ โอ้ตื่นเต้นมากๆเลย พี่น้องคะดูถ่ายทอดสดนะคะแวมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ง่ายๆค่ะไม่ต้องตกใจนะเพียงแค่คลิกลิงก์นะคะที่แวมทิ้งเอาไว้ตรงช่องคอมเมนต์นะคะคลิกเข้าไปก็จะไปเจอการถ่ายทอดสดทันทีนะได้เห็นหวังอี้ป๋อทันที เป็นการถ่ายทอดสดจากสนามจูไห่ International Circuit นะคะจะมีขึ้นในช่วงวันนี้ จนถึงในช่วงวันพรุ่งนี้เลย โดยทางด้านของอีวิสุนะคะเป็นทีมถ่ายทอดสดส่งกำลังใจด้วยนะคะหวังอี้ป๋อ fighting ค่ะตอนนี้แฟนๆก็ส่งข้อความกันรัวเลยเพราะว่าหวังอี้ป๋ออยู่ในสนามแล้วแล้วขับรถอยู่ณช่วงเวลานี้ค่ะแวมมาแจ้งพี่น้องเพียงเท่านี้นะคะแล้วมีข่าวคราวการอัปเดตยังไงเนี่ยแวมก็จะมารายงานพี่น้องต่อไปขอทุกคนมีความสุขมากๆสำหรับในช่วงเวลานี้กับการติดตามรับชมและการถ่ายทอดสดของหวังอี้ป๋อกับการเปิดตัวครั้งแรกให้เดบิวต์สำหรับการเป็นนักแข่งรถ GT นะที่สนามจูไฮอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตรอบสุดท้าย ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะและขอพระเจ้าทรงอวยพรหวังอี้ป๋อในช่วงของวันนี้ค่ะมีข่าวคราวความคืบหน้ายังไงมาอัปเดตต่อนะคะสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ